ชาวบ้านนะครับโดยอดีตนายกอบตเจระแม
อ่า แจละแมนะครับ
นายไกรวุฒิเสมอภาคนะครับ
ครับ
พร้อมด้วยชาวบ้านบ้านท่าบ่อครับหมู่หนึ่งหมู่สองจำนวนสามสิบคนครับได้เข้ายื่นหนังสือต่อท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยว่านะฮะ การแก้ไขปัญหานะครับในการขุดลอกนะครับที่เห็นขึ้นป้ายนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ครับผม โอ้
หนองสาบ้านท่าบ่อหมู่หนึ่งหมู่สองเป็นพื้นที่สาธารณะครับโดยนายไกรวุฒิก็บอกว่าหลังจากที่นายสุวัชชัยสังขพัฒน์นายอำเภอเมืองอุบลได้ทำสัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดอาทิตาก่อสร้างโดยนางสาวอาทิตาวงชาลีเมื่อวันที่สามสิบกันยายนให้ดำเนินการขุดลอกในที่สาธารณะหนองสาบ้านท่าบ่อโดยมีนายปรีชาพรหมกำนันตำบลเจระแมและนายวิรัตพราวศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งได้บอกกับชาวบ้านว่าเป็นโครงการปรับปรุงเพื่อทำสวนสาธารณะ แต่เมื่อนานไปครับ แทนที่จะปรับปรุงทำสวนสาธารณะชาวบ้านก็สงสัยครับคุณนพรครับ
เป็นไงครับ
ขุดดินครับ
แน่
เราลึกขึ้นไปเรื่อยๆลึกขึ้นไปเรื่อยๆลึกขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยเอ๊ะมันจะทำสวนสาธารณะอะไรของมันนะเนี่ย
ครับ โอ
ทำไมขุดดินลึกขุดดิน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 
้ ครับ
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันไปสอบถามข้อเท็จจริง นะว่าไอ้สวนสาธารณะที่ท่านว่ามันเป็นยังไงนะมันจะเป็นสระว่ายน้ำทั้งสวนหรือไง ขุดแบบนี้นะครับ
อืม ฮะ
ในกำนันพูดอย่างผู้ใหญ่บ้านบอกอย่างทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ให้ยุติการขุดโดยการปิดถนนประท้วงเมื่อ สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมาตอนนั้นท่านผู้ว่าวันชัยก็ลงมาไกล่เกลี่ยให้
ครับ
แล้วก็นัดชาวบ้านให้ข้อยุติในช่วงเย็น
โอ
สิบเก้า พฤษภาซึ่งหลังจากประชุมในครั้งนั้นก็มีการสรุปแนวทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยนายอำเภอก็จะดำเนินการทำแนวกั้นป้องกันดินสไลด์ซึ่งปัจจุบันก็ไม่เห็นทำเลย
้ อืม ครับ
เวลาพูดกันก็บอกจะทำให้พอทำให้ชาวบ้านก็สลายตัวพอสลายตัวก็เสยเตยเวยครับบ่เห็นยัง
ฮะ ครับ แน่ แน่
ชาวบ้านก็เลยสอบถามไปสอบถามก็บ่ายเบี่ยงอยู่เรื่อยเที่ยงเบี่ยงบ่ายเบี่ยงเย็นเบี่ยงครับ
ครับ โอ้โฮ หลายเบี่ยงเหลือเกิน
อยู่ตลอดเวลา
ทางเบี่ยง ทางเบี่ยงจะเสี่ยงเดินนะครับ
เกิดเป็นชาวบ้านนี่ ลำบากจริงๆครับ
นั่น
ก็เลยรวมตัวกันมายื่นหนังสืออีกลำบากอีกเหนื่อยอีกครับต้องมาปกป้องที่สาธารณะนี่ครับ แล้วเกิดฝนตกอีกนะครับสามวันติดต่อกันโอ้ยน้ำขังบ่อดินลึกกว่าสิบห้าเมตรนะฮะ
ฮะ
เด็กในชุมชนไม่รู้เรื่องอะไรตกไปตายทำไงล่ะครับ
ครับ
แล้วดินก็สไลด์ครับบ้านอยู่ริมตลิ่งเป็นไงครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับมันซุดมาบ้านพังใครรับผิดชอบครับ
นั่น
การรวมตัวครั้งนี้นอกจากจะขอให้ท่านผู้ว่านั้นช่วยแก้ไขปัญหาแล้วนะครับยังขอให้ท่านผู้ว่านั้นย้ายนายสุวัชชัยออกจากพื้นที่ครับ ในอำเภอครับ แล้วก็ขอให้ย้ายให้ปลดให้ปลดนายปรีชาครับกำนันตำบลเจละแมครับ
อืม
แล้วก็ปลดผู้ใหญ่บ้านครับผู้ว่าปลดได้เหรอคุณหมอนะ
ก็ต้องใช้คำว่าปลดแหละครับผม ผู้ใหญ่บ้านต้องปลด
นายวิรัตพราวศรีออกจากตำแหน่งเพราะขาดความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับชุมชนครับ ทางด้านท่านรักษาการผู้ว่าท่านก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็บอกว่าเบื้องต้นที่ชาวบ้านเรียนมาก็คาดว่าในอำเภอก็ทำตามระเบียบของกระทรวงกำหนดไว้แล้วขุดลอกพื้นที่สาธารณะถ้าหากทางราชการไม่มีงบประมาณก็สามารถให้เอกชนดำเนินการโดยใช้ดินเป็นค่าตอบแทนได้
อืม อ๋อ
ซึ่งในข้อเท็จจริงนั้นผมก็ยังไม่ทราบในรายละเอียดนะแต่ผมก็จะตั้งคณะทำงานนะชุดทำงานขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
เพื่อดำเนินการพิจารณาแก้ไขตามขั้นตอนต่อไปชาวบ้านก็พอใจในระดับหนึ่งครับ
ครับ
ก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านต่อไปครับ
ครับผม อันนี้ข่าวจากไหนครับเนี่ยครับ
อันนี้จาก
เป็นข่าวจาก ข่าวจากทางด้านไหนครับเนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นข่าวจากทาง ทีมงาน นะครับเป็นข่าวจากทางทีมงานส่งข่าวมา
ทางทีมงานส่งข่าวมานะครับ ครับผมครับ
ครับ